ก่อนอื่นนะครับเราต้องถามคุณอั้มด้วยเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่เนื้อหอมมากนะครับไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์อะไรนะครับก็น่าจะชอบแล้วก็รักคุณอั้มอยากจะได้คุณอั้มเป็นพรีเซนเตอร์หรือเป็น brand ambassador ทำไมถึงไว้ใจนะครับ Divoi Concentrate Serum ครับคุณอั้มครับ
เพราะว่า Divoi เนี่ยคือตอนติดต่อมาครั้งแรกนะคะ ต้องถามก่อนเลยว่ามาจากที่ไหน คืออ้ำก็ถามคุณบีก่อนว่ามาจากที่ไหนก็บอกมาว่าเคยทำผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของคุณบีเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคนรู้จักเยอะมากน่าเชื่อถือมาก
ครับ
เราก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ตัดสินใจได้ง่ายๆ ข้อ 2 คือบอกว่าคุณบีช่วยส่งสินค้ามาทดลองใช้ก่อน เพราะเราจะไม่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าอะไรทั้งนั้น ถ้าเราไม่ได้ทดลองใช้เอง อันนี้คือเรื่องจริง
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงฮะครับพอคุณบีส่งผลิตภัณฑ์มาปั๊บ
ก็ลองใช้ค่ะ2 อาทิตย์เราก็เซ็นสัญญากันเลยนะคะ
ใช่ครับ
ใช่
คุณอั้มใช้2อาทิตย์ปุ๊บเซ็นสัญญาเลยเหรอฮะ
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอั้มบอกก่อนว่าตัวเองเป็นคนแพ้ง่ายมาก
ครับ
คือถ้าสินค้าอะไรผ่านหน้าอั้มเนี่ย ทุกคนใช้ได้
อ๋อค
เพราะอั้มใช้แล้วแพ้ง่ายมากค่ะ
ือเหมือนกับว่าเป็นคนแพ้ง่ายถ้าเกิดว่า
ง่ายค่ะ
หลายๆคนอาจจะกลัวเรื่องของการแพ้บ้าง
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือเหตุผล
คือไม่ต้องกลัว
ที่ทำให้คุณอั้มมั่นใจ
ค่ะ ถ้ามีตัวใหม่เนี่ยส่งมาให้อั้มนะคะ
ได้เลยครับยินดีครับผม
<laughs> มีเหล่มาด้วยมีเหล่มาด้วย
คือจริงๆแล้วต้องขอบคุณจริงๆค่ะ
นี่ก็คือเหตุผลใช่ไหมฮะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสมาร่วมงานกัน แล้วก็แนะนำสินค้าดีๆ มาให้ใช้ค่ะ